สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบทที่ 4 ของวิชาอันดามันวิวัฒน์แล้วนะคะ หลังจากที่จบบทที่ 3 ก่อนหน้านี้ไปแล้วที่เราจบไปที่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดที่เราจะเดินทางต่อไปก็คือจังหวัดกระบี่ หลายๆ คนน่าจะมีโอกาสได้เดินทางไปที่จังหวัดกระบี่แล้ว คิดได้ไหมคะว่าถ้าไปกระบี่ควรจะไปที่ไหนบ้าง กระบี่เป็นยังไง กระบี่มีอะไรให้เราไปได้บ้างนะคะ ในบทนี้พูดถึงกระบี่กันก่อนจะถึงกระบี่รู้จักกระบี่เบื้องต้นก่อนว่ากระบี่มีชื่อมาจากคำว่าอะไรบ้างนะคะ กระบี่เนี่ยมีการตีความหลายความหมายสำหรับแค่ชื่ออย่างเดียวนะคะ อาจจะ2ความหมาย1ความหมายแล้วแต่เรื่องที่ไปที่มานะคะ อย่างน้อยลำดับที่1เขาบอกว่ากระบี่มีชื่อเดิมมาจากคำว่าต้นลุมพีต้นลุมพีเรียกอีกหนึ่งอย่างว่ากะลูพีกะลูพีหรือโคโลบีจนเกิดการเพี้ยนเสียงกลายเป็นกระบี่ นั่นคือที่หนึ่งที่มาที่ที่หนึ่งนะคะ ที่ที่สองกระบี่มาจากคำว่ากระบือ แต่สมัยก่อนเนี่ยค่ะ กระบือไม่ได้เขียนเหมือนปัจจุบันนี้ที่มีตัวออ่างเป็นตัวสะกด เพราะกระบือในสมัยก่อนเราเขียนด้วยตัวอักษรที่ประกอบด้วยกอไก่ รอเรือ สระอะบอใบไม้ สระอือ โดยที่ไม่มีตัวออ่างปิดท้ายนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้ทำให้ไม่มีความหมายในภาษาไทยอย่างชัดเจน จึงมีการเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆปรับตัวอักษรรวมถึงเรื่องของการใช้ตัวอักษรและสระให้ถูกต้องก็เลยกลายเป็นกระบี่ จากออ่างก็เลยเป็นสระอีบวกไม้เอก กลายเป็นกระบี่นะคะ ในความเป็นกระบี่นี้นะคะ มีเพลงให้ได้ฟังด้วย ในเพลงก็จะพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ เมืองสำคัญของจังหวัดกระบี่ด้วย ลองฟังดูนะคะว่าเพลงที่หามาประกอบครั้งนี้มีประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างค่ะ
ประวัติศาสตร์เมืองกระบี่มีบอกไว้ ดาบปักไว้ในถ้ำขนาบน้ำดาบหนึ่งเล็กหนึ่งใหญ่วิไลงามคู่แม่น้ำกระบี่ที่ไหลริน แต่ก่อนนี้มีช้างอยู่มากมาย เจ้านายฝ่ายนครศรีผู้ครองถิ่น ตั้งพเนียดจับช้างฝึกทำกิ ส่งกลับถิ่นขายอินเดียไว้ใช้งาน ที่นาหลวงแขวงกาไสสมัยรอสี่ คนเริ่มมีมากมายต้องย้ายฐาน มาตั้งใหม่ให้เหมาะสมดำเนินการ อยู่ที่บ้านหินขวางทางน้ำดี การปกครองเปลี่ยนใหม่รอห้าท่าน ทรงประทานนามให้ว่ากระบี่ ชาวประชาน้อมรับด้วยยินดี เป็นศักดิ์ศรี กระบี่คมสมฉายา เมืองกระบี่เติบใหญ่ในพาณิชย์ เจ้าพระยาอุตรกิจคิดก้าวหน้า ขอย้ายเมืองตั้งใหม่ใกล้ทารา อยู่ที่ท่าหน้าเมืองปัจจุบัน การปกครองเปลี่ยนใหม่รอห้าท่าน ทรงประทานนำให้ว่ากระบี่ ชาวประชาน้อมรับด้วยยินดี เป็นศักดิ์ศรี กระบี่คมสมฉายา เป็นศักดิ์ศรี กระบี่คมสมฉายา
หลังจากที่จบการฟังเพลงไปแล้ว เรามาสู่หมวดแรกก็คือหมวดของภูมิประเทศนะคะ ภูมิประเทศของจังหวัดกระบี่ เดิมทีแล้วเราจะต้องพูดถึงก่อนว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดพังงานะคะ เวลาเดินทางจากพังงาไปกระบี่หลายๆ คนขับรถไปเองก็ดี หรือว่านั่งรถโดยสารประจำทางไปก็ดี ก็จะมีความสังเกตว่าหนึ่งอย่างที่กระบี่และพังงามีลักษณะคล้ายคลึงกันก็คือเรื่องของลักษณะของภูเขาลูกโตๆที่เห็นสองข้างทางซ้ายขวาขวาซ้ายเนี่ยโดยปกติที่เราเห็นกันโดยทั่วไปก็จะเป็นภูเขาที่เป็นภูเขาดิน มีต้นไม้ต้นโตๆขึ้นอยู่เยอะแยะใช่ไหมคะ อย่างไรแล้วก็ตามพอไปถึงกระบี่กับพังงาหนึ่งอย่างที่เห็นความแตกต่างของภูเขาก็คือเรื่องของการที่เป็นภูเขาหินปูนนะคะภูเขาหินปูน ถ้านึกถึงพังงาก็จะนึกถึงถ้ำพุงช้าง ถ้าถึงกระบี่เราจะนึกถึงแถวไหนเนาะของจังหวัดกระบี่ พอจะนึกภาพออกไหมคะ ถ้านั่งรถโดยสารแล้วไม่หลับจะเห็นว่าบริเวณที่เห็นได้ชัดที่เป็นภูเขาหินปูนก็คือบริเวณแถวอ่าวลึกนะคะ ทางขวามือ ขับรถเรื่อยไปเข้าสู่จังหวัดกระบี่ได้เลยค่ะ ความแตกต่างและความโดดเด่นของภูเขาหินปูนทำให้กระบี่มีกีฬาหนึ่งชนิดที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ นิยมไปทำกิจกรรมกีฬาชนิดนั้น คิดออกไหมเนาะว่ากีฬาอะไร กีฬาชนิดนั้นมีอุปกรณ์คือการต้องมีเชือกเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นกีฬาชนิดนี้ ไม่รู้เดาได้หรือยังนะคะ เฉลยเลยละกัน กีฬาที่ว่าก็คือการปีนเขาหรือปีนหน้าผานะคะ ที่กระบี่เราจะเห็นกีฬาชนิดนี้เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ทีนี้กลับมาเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนอกจาก กระบี่จะเป็นจังหวัดที่เป็นภูเขาหินปูนแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศทั่วๆไปที่คล้ายๆกับจังหวัดอื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดโดยภาพรวมแล้วเนี่ยจังหวัดกระบี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีอำเภอมีชื่อเป็นเกาะด้วย เหมือนพังงาเลย กระบี่ก็จะเป็นอำเภอเกาะลันตานะคะ เกาะลันตา ในความเป็นอำเภอของจังหวัดกระบี่ก็จะมีหลายๆอำเภอตั้งแต่ปลายพญาอ่าวลึก เขาพนม คลองท่อม ลำทับ เหนือคลอง รวมถึงเกาะลันตาด้วย ถ้ากล่าวไปแล้วกระบี่นะคะ จะมีตำบลอยู่หนึ่งตำบลก็คือตำบลปะกาไสตำบลปะกาไสเชื่อว่าเป็นตำบลเดิมที่คนตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนี้ก่อนที่จะ ย้ายมาอยู่ที่อำเภอเมืองในปัจจุบัน แล้วตำบลปะกาไสอยู่บริเวณไหน ตำบลปะกาไสถ้าว่าไปแล้วก็คืออยู่บริเวณเดียวกับบริเวณที่เป็นวัดถ้ำเสือของจังหวัดกระบี่ที่ใครๆนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวพอไปกระบี่ก็จะไปขึ้นเขาวัดถ้ำเสือ มีขั้นบันได 1,200 กว่าขั้นนะคะ มีโอกาสก็ลองเดินทางไปดูได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่ไม่แน่ใจว่านึกออกไหมจะเป็นรูปกระบี่ไขว้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่ตามชื่อเลยค่ะ เพราะเขามีความเชื่อว่าเคยเจอกระบี่ในถ้ำของจังหวัดกระบี่ ซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นกระบี่ที่มีมาตั้งแต่ยุคสมัยอดีตนะคะก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่การันตีได้ว่าจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายฝั่งอันดามันนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงกระบี่อีกลักษณะโดยทั่วๆไปที่เป็นลักษณะภูมิประเทศ เราจะนึกถึงสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวควบคู่กับภูมิประเทศก็คือเช่นถ้ำตะกี้เราพูดถึงถ้ำแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่านึกออกอีกไหมว่าถ้าไปถ้ำหนึ่งถ้ำก็จะเจออีกหนึ่งพื้นหนึ่งอย่างที่เจอ ในความเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะคะ อยู่แถวแถวอ่าวลึก อยู่แถวแถวแหลมสัก ก็คือถ้ำผีหัวโต ถ้ำผีหัวโตเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่นั่งเรือไปความน่าตื่นเต้นก็คือจะเจอภาพเขียนฝาผนัง ซึ่งปัจจุบันนี้ทางกลุ่มพื้นที่ที่ดูแลเรื่องของประวัติศาสตร์ ได้นำสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะมาตั้งอยู่บริเวณอ่าวลึกนะคะ เรียกว่ามิสเตอร์อ่าวลึกเป็นตัวลักษณะสูงๆ เวลาเราไปเส้นทางด้านในก็จะมีรูปปั้นของมิสเตอร์อ่าวลึกตั้งอยู่หน้าอำเภออ่าวลึกเลย อันนี้เป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่าง ซึ่งถอดมาจากภาพเขียนสีในถ้ำผีหัวโตนะคะ นอกจากถ้ำแล้วจังหวัดกระบี่ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศมีความเป็นแอ่งน้ำหรือแอ่งเฉยๆ นึกออกไหมคะ ตรงไหนของกระบี่ที่เป็นแอ่ง ค่อยๆคิดเนาะ เช่นธารโบกขรณี เป็นพื้นที่เป็นแอ่งมีน้ำเยอะนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปสระมรกตนี่ก็มีความเป็นแอ่ง เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากมีความเป็นแอ่งที่ตรงนี้เรียกว่าแอ่งมีลักษณะที่เป็นน้ำเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีแอ่งที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าบ่อน้ำร้อนด้วย บ่อน้ำร้อนของจังหวัดกระบี่ที่คนหรือนักท่องเที่ยวนิยมไปแช่เพื่อพักผ่อนก็เช่นบริเวณบ่อน้ำพุร้อนเค็มที่คลองท่อมเคยไปไหมคะ ที่นี่ดีเนาะมีการวิจัยแล้วก็มีคนหลายๆ คนที่เป็นคนพื้นถิ่นเนี่ยไปแล้วเขาเชื่อว่าช่วยรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆได้ ตอนไปเนี่ยบางครั้งเห็นคนที่แบบนั่งรถเข็นนะคะ ไปแล้วก็ไปนั่งแช่เท้าแช่ขา เขาบอกว่าไปแล้วดีขึ้นก็เลยไปนั่งคุยกับเขาเขาบอกว่าเป็นการรักษาคล้ายๆวารีบำบัดอีกแบบหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับจังหวัดระนองอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเรามาพูดถึงเทือกเขาเด่นๆของจังหวัดกระบี่นะคะ จังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต่อยาวลงมาจากจังหวัดพังงา โดยที่เทือกเขาที่อยู่ด้านล่างนะคะของจังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงสองเทือกเขาก็คือเทือกเขาภูเก็ตและเทือกเขานครศรีธรรมราชที่เคยให้ดูแผนที่ไปก่อนหน้านี้แล้ว ความสำคัญของเทือกเขาสองเทือกเขานี้นะคะ ก็จะมีเทือกเขาเฉพาะของจังหวัดกระบี่เองเรียกว่าเขาพนมเบญจา หรือเทือกเขาพนมเบญจา น่าจะคุ้นๆอยู่นะคะ เทือกเขาพนมเบญจาเนี่ยมีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเป็นพื้นที่หรือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญที่ใช้หล่อเลี้ยงให้คนกระบี่ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ คลองที่ว่าก็จะเป็นคลองกระบี่ใหญ่ คลองกระบี่น้อย และคลองปะกาไส ถ้าสังเกตไปกระบี่รอบๆ ก็จะมีป้ายข้างทางเขียนว่าเขียนชื่อคลองนะคะ คลองกระบี่ใหญ่ คลองกระบี่น้อย และคลองปะกาไสนี่เป็นสิ่งสำคัญหนึ่งที่ให้การเลี้ยงดูแล้วก็หล่อเลี้ยงคนในจังหวัดกระบี่ค่ะ เราพูดถึงพื้นที่ที่อยู่ด้านในแล้วกระบี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่คล้ายๆกับระนองภูเก็ตและพังงา เพราะกระบี่ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเกาะอยู่บริเวณรอบๆชายฝั่งทะเลด้วย นึกออกไหมคะ เกาะของจังหวัดกระบี่ที่คนนิยมไปเที่ยวมีเกาะอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นใครไปกระบี่ต้องไม่พลาดค่ะคือเกาะพีพีใช่ไหมคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความได้รับความนิยมนะคะความเป็นเกาะพีพีทำให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีคนเดินไปบนเกาะเพื่อชมวิวรวมถึงไปดำน้ำชมปะการังได้นะใต้น้ำที่มีความสวยงามมากนั่นเป็นเกาะใหญ่ๆนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเกาะปอดะนะคะและเกาะเล็กๆน้อยๆที่เวลาไปเที่ยวก็จะมีการซื้อทริปแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวไปบริเวณเกาะของจังหวัดกระบี่ซึ่งเริ่มต้นจากหาดนพรัตน์ธารา รวมถึงการไปชมทะเลแหวกนะคะก็คือไปเดินหาดทรายตรงกลางเลยแล้วก็จะมีความเป็นทะเลอยู่สองข้างนะคะอันนี้ก็สวยงามอยู่มีโอกาสอย่าลืมนะคะไปท่องเที่ยวกันอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความโดดเด่นของจังหวัดกระบี่ก็คือการที่มีแผ่นดินอัดขึ้นเป็นแผ่นที่นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะคะอันนั้นก็คือไปเที่ยวที่สุสานหอย75ล้านปีนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นิยมไปเที่ยวกันมากมายนะคะนอกเหนือจากความเป็นลักษณะภูมิประเทศแล้วลักษณะภูมิอากาศก็คล้ายๆกับจังหวัดอื่นๆที่เรา เคยพูดมาแล้วก็จะมี ลักษณะภูมิอากาศที่มีฤดูร้อนฤดูฝนนะคะฤดูหนาวนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ยังคงมีอยู่บ้างความเป็นลักษณะ ภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศของจังหวัดกระบี่ก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ความโดดเด่นที่น่าสนใจของจังหวัดกระบี่อีกหนึ่งอย่างก็คือไปกระบี่ฤดูผลไม้เมื่อไหร่ไม่ค่อยเลยที่จะไม่ได้มีโอกาสทานผลไม้เพราะกระบี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความเชื่อว่าดินอุดมสมบูรณ์ดังนั้นนำมาสู่การมีผลผลิตทางด้านการเกษตรค่อนข้างเยอะมากทั้งผลผลิตที่เป็นผลไม้และผลผลิตที่เป็นพืชเศรษฐกิจก่อนถึงจังหวัดกระบี่ไม่แน่ใจว่าเคยผ่านพื้นที่ที่มีป่าทั้งซ้ายและขวาไหมนะคะเรียกว่าป่าโอโซนความเป็นป่าโอโซนตรงนั้นถ้านั่งรถไปเผลอๆใครพูดโทรศัพท์อยู่สัญญาณอาจหายได้ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกติแต่บริเวณแถวนั้นล่ะค่ะเป็นตัวการันตีได้หนึ่งอย่างว่าพื้นที่ของจังหวัดกระบี่มีป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เพราะภายในจังหวัดกระบี่มีป่าหลายประเภทมากค่ะไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนแห่งชาติรวมถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขตพื้นที่ป่าชายเลนและอุทยานแห่งชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย หลายๆคนน่าจะเคยคุ้นๆหูบ้างนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นอุทยานแห่งชาติก็จะนึกถึงอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาอันนี้เป็นพื้นที่อุทยานที่ได้รับการความนิยมของนักท่องเที่ยวมากนะคะ ทรัพยากรที่กล่าวไปตะกี้ที่เป็นทรัพยากรดินแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีแร่ก็แน่นอนค่ะมีเหมือนทุกๆจังหวัดก็คือแร่ดีบุกนอกจากนั้นก็จะมีวูลเฟรมแบไรต์แทนทาไลท์ที่เกิดขึ้นโดยทรัพยากรแร่ของจังหวัดกระบี่ก็จะมีการกระจายตัวอยู่ทั่วไปในแผนที่จังหวัดกระบี่แต่ความโดดเด่นของกระบี่นอกเหนือจากนั้นก็คือการมีถ่านหิน เพราะจังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการตั้งโรงงานไฟฟ้าถ่านหินลิกไนต์นำถ่านหินมาแปรรูปเป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้น แต่กว่าจะได้โรงงานไฟฟ้านี้ก็มีการผจญภัยแล้วก็พูดคุยกันหลายอย่างก่อนที่จะมีการตกลงสร้างกัน แล้วก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าใช้ในปัจจุบันนี้ในจังหวัดกระบี่นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีฟลูออไรด์คุ้นๆไหมคะฟลูออไรด์อยู่ที่ไหน คุ้นๆว่าฟลูออไรด์อยู่ในยาสีฟัน แต่ความที่ใส่ในยาสีฟันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้นๆว่าฟลูออไรด์อยู่ในยาสีฟันแล้วคุณสมบัติของฟลูออไรด์คืออะไร คุณสมบัติของฟลูออไรด์คือทำให้เกิดความแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของความเป็นคล้ายๆแก้วที่โปร่งใสด้วยนะคะ ดังนั้นเดิมทีก่อนจะฟลูออไรด์ใส่ในยาสีฟันก็จะมีฟลูออไรด์ที่มีสีสันต่างๆ เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วถ้าสรุปการใช้งานเรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุของจังหวัดกระบี่ที่มีเยอะแยะมากมายถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็ไปผลิตไฟฟ้า ไปถลุงโลหะนะคะ รวมถึงการผลิตอาหาร การแปรรูปถ่านหิน แล้วก็การเกิดมาเป็นของใช้ที่มีสภาพต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแปรสภาพเกิดมาเป็นก๊าซเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ได้กล่าวไปว่าจังหวัดกระบี่มีพื้นที่ติดทะเลเลยทำให้บริเวณชายฝั่งของจังหวัดกระบี่นะคะ เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลน มีปะการังและมีหญ้าทะเล รวมถึงสัตว์ทะเลหายาก สัตว์ทะเลหายากของจังหวัดกระบี่ เราเคยเจอปลาโลมามากระโดดเล่นน้ำอยู่นะคะ นี่เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพที่เกิดขึ้นภายใต้ท้องทะเลที่สามารถเห็นได้นะคะ นี่เป็นการกล่าวโดยทั่วๆไปของลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดกระบี่นะคะ